เต๋าสมชายคอมเมนต์ถึงศรรามค่ะสำหรับเต๋าสมชายคอมเมนต์ถึงหนุ่มศรรามหลังออกมาแฉคลิปค่ะมีประเด็นให้ติดตามกันตลอดเลยละค่ะสำหรับติ๊กกนิษฐรินหรือว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์ภรรยาอดีตพระเอกหนุ่มศรรามก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีเป็กกี้ศรีธัญญาและซินแสเป็นหนึ่งในพิธีกรค่ะตอนนี้โควิดที่ร้อนแรงยังสู้คุณไม่ได้เลยทางด้านติ๊กก็บอกว่าจริงๆตัวตนของติ๊กเป็นคนพูดตรงใจนักเลงห้าวๆเป็นสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วนะติ๊กเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนโตด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะฉะนั้นกลไกที่เลี้ยงชีวิตตัวเองค่อนข้างจะห้าวด้วยอาชีพสตันท์แมนต้องใช้ใจใช้ความเสี่ยงเป็นการเดิมพันในการดำรงชีวิตมันก็เลยกลายเป็นว่าตรงนี้เข้าใจดีแล้วดีกว่าพูดอ้อมพูดตรงดีกว่าพูดอ้อมเป็นภูเขาเลยแต่กลายเป็นว่าภาพที่ออกมากลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วหลังมรสุมดราม่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมสาวติ๊กเธอก็บอกว่าดราม่าล่าสุดก็เป็นธุรกิจหนึ่งแหละซึ่งตัวติ๊กเองอยากจะทำธุรกิจคือเป็นนักแสดงมามากพอจะมาทำธุรกิจประสบการณ์ก็ไม่มีเหลี่ยมไม่มีมันก็เลยพลาดแล้วก็ผิดในการที่เราจะทำธุรกิจบางอย่างมันต้องมีเอกสารจะต้องจดทะเบียนเราก็ต้องผิดตรงนี้ไป เพราะบางครั้งเราก็อาจจะยังไม่พร้อมที่สุดแต่มันก็เกิดจากการแก้ปัญหานี้เกิดขึ้นโดยพี่หนุ่มเป็นคู่คิดในการแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นทำไมช่วงนี้สวยจังไปทำอะไรมาทั้งติ๊กก็บอกว่าเอาจริงๆคือตอนอ้วนคนก็ด่าพอผอมคนก็ว่าเขาบอกว่านี่ดั้งจะทิ่มหน้าเขาอยู่แล้วนะแล้วเขาบอกว่าสวยไปทำหน้ามาใหม่หรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ได้ทำ หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีการดราม่าหนักขึ้นมาอีกแล้วค่ะกรณีที่ว่ามี การโพสต์ภาพใบหย่าซึ่งทางด้านหนุ่มศรรามและติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ได้ออกมาแก้ข่าวนี้แล้วค่ะว่าเป็นเพราะว่าพระอาจารย์ท่านบอกให้จดทะเบียนหย่าแก้เคล็ดนั่นเองแต่ล่าสุดนี้ดูแล้วจะไม่แก้เคล็ดแล้วล่ะค่ะเพราะว่าทั้งคู่นั้นได้ออกมาประกาศชัดว่าหย่าขาดกันแล้วค่ะล่าสุดนี้วันที่ 4 กันยายนศรรามก็ได้ออกมาโพสต์คลิปและข้อความบอกว่ารักลูกรักสามีมันเป็นแบบนี้เหรอครับเหตุการณ์เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2563 ครับผมให้อภัยให้โอกาสให้เวลาครบถ้วนแล้วครับผม ซึ่งโพสต์นี้ก็เป็นคลิปที่หนุ่มศรรามเขาโทรมาหาเจ้าของร้านอาหารที่ศรรามนั้นรับงานโชว์ตัวและพูดคุยกันถึงการจ่ายเงินว่าเจ้าของร้านได้จ่ายเงินที่เหลือมาแล้วให้กับติ๊กเป็น 55,000 บาทซึ่งเป็นเงินสดและก่อนหน้านี้ก็จ่ายค่ามัดจำมาแล้วด้วยซึ่งทางศรรามก็โทรถามย้ำเพื่อความแน่ใจ และขอหลักฐานงานนี้ศรรามก็จัดหนักมาด้วยการโพสต์คลิปค่ะโดยในโพสต์ดังกล่าวนั้นมอสปฏิภาณก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าเดี๋ยวส่งสองสาวไปเลี้ยงวีจิก่อนศรรามจะตอบว่าทองของขวัญวันเกิดวีจิก็หมดไปแล้วแต่เดชะบุญพี่ปรีขาที่ดูแลบ้านซื้อล็อกเก็ตทองที่มีรูปวีจิที่มึงให้คืนมากูจะรักษาอย่างดีเพื่อวันหนึ่งจะให้วีจิแล้วบอกว่าลุงมอสเป็นคนให้ของขวัญนะลูกรักขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนรักในขณะที่เพื่อนสนิทอีกคนอย่างเต๋าสมชายก็ได้เข้ามาส่งกำลังใจให้กับเพื่อนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ